อุดมา
กราบสบายดีท่านผู้ชมที่เคารพฮาโมทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AKHA ZAYO หรือว่า AKHA ZAYO ในเนาะทุกคน คือมื้อนี้เบิ่งเสื้อก็ฮู้เนาะทุกคนว่าเฮาสิไปเฮ็ดหยังเนาะ ครับสิไปปานยางทุกคน คือปกติเฮาไปปั่นแต่ตอนกลางคืนเด้อทุกคน แต่ มื้อนี้แบบเมื่อคืนนี้ฝนตกแท้ทุกคนฝนตกหนัก ก็เลยบ่ได้ไปป่าเนาะเฮามาป่านตอนเช้าๆเด้อทุกคน ตอนนี้แบบ เวลาก็ประมาณ เจ็ดแปดโมงเนาะทุกคน ก็เฮาก็ไปป่านแต่ตอนเช้าๆเด้อปกติเฮาไปป่านตอนกลางคืน แต่ว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกแท้ก็บ่ได้ไปป่าเนาะคือโซนนี้ก็ บ่สบายทุกคนไปวัดเป็นอายเนาะ ก็หายดีแล้ว ระดับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วทุกคนหายดีเนาะ เออโอ้ คือ ท่านนี้เป็น ทางไปจีนเด้อทุกคนทางไปจีนเนาะ แน่ โอ้ บ้านท่านนี้แม่มีแต่สวนยางของ จีนเนาะทุกคน เพราะว่าส่วนนี้กับแบบ คนจีนนี่ออกมาบ่ได้ก็เลย ให้มอบให้ชาวบ้าน ป่าเนาะทุกคนเขาเจ้าแบบ แบ่งกีกันประมาณคนละคนละครึ่งทุกคนคนละห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนาะ เขาเจ้า สมมุติว่าได้เงินสิบล้านเนาะ สิบล้านกีบ ก็แบ่งกันคนละห้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ทุกคนห้าล้านกีบเนาะ คือโอ้เบิ่งสภาพเส้นทางเด้อ เลย โอ้ ก็ถือว่าโอ้ ผ่านฝนตกแบบนี้แม่นเส้นทาง ไปจีนแม่นทุรกันดารทุกคนบ่ค่อยดีปานใด เด้เบิ่งสภาพรถทุกคนเขาเจ้า ขึ้นไปบ่ได้ก็เลยจอดไว้อยู่นี่เนาะ ก็โอ้ อันตรายสุดทุกคนเส้นทางนี่ เด้อ นี่คุณคุณเนาะทุกคน ก็ สามารถขี่ได้เด้อทุกคนนี่ เขาว่าดินดีเนาะทุกคน ดินอ่อนให้บ่นี่ บ่ฮู้ดอกบ่ฮู้ชื่อคือกันแต่ว่าเขาเจ้า นิยมขี่ได้ทุกคนนี่แบบเอาไปตาก ส่วนหลายแม่คนถือผ้านิยมขี่เนาะ นิยมนิยมขี่เลยทุกคน เฮาบ่ขอขี่ดีกว่าทุกคน โอ้ เมื่อยแฮง ขึ้นดอยละเพราะว่า ขี่รถมาบ่ได้ทุกคน เส้นทางเปื้อนเนาะ เมื่อคืนฝนตกแฮ โอ้ อุปกรณ์ในการปะยางกับนี่ นี่ทุกคน นี่ นี่คืออุปกรณ์ การปะยาเด้อทุกคน คือ มีคนมันคอมเมนต์ว่า อยู่ ไทยกับลาวนี่การปาดยานี่บ่คือกันทุกคน ก็บ่คือกันเนาะ ว่ามี การปะยาก็บ่คือกันเนาะ คนไทยแม่นดึดโลมาทุกคนแต่ว่าลาวแม่ มัน ก็อย่างที่เห็นทุกคน วิธีการวิธีการปานยางของคนลาวนี่เนาะ โอเคตอนนี้ ใกล้ๆจะฮอสวนยางของเฮาแล้วเนาะ นี่ทุกคน นี่คือมันแหน่เด้อ มันแหน่แดหรือว่ามันแหน่เขียวเฮาก็บ่ฮู้จักเนาะ โอ้โห นี่ เมื่อคืนนี้ฝนตกแฮ เนาะ นี่ทุกคน โหโห การชีวิตของเฮาก็เป็นแบบนี้แหละทุกคน คือ หลังจากที่เฮาปิดเทอมแล้วทุกคน เฮาพักเรียนแล้วเนาะ ก็เฮาก็มาปายาเนาะทุกคน ชีวิตอิสระเนาะทุกคน เนี่ยโอ้ เบอร์ทุกคนเบอร์ <coughs> ฮัลโหล นี่ อยู่นี่มี มีปูมีปลาหลายเนาะทุกคน เดี๋ยวเฮามีเวลาว่างๆก็ สิมา ไต่ปูไต่กบ อยู่พี่เนาะทุกคน ว่าส่วนนี้ก็โอ้มีเวียดหลายโพด นี่ หนอหวาน มีบ่ ซ่อมเบอร์น่าจะบ่มีแล้วทุกคนนี่คือ น้องต้นน้องว่ามี อยู่ระหว่างทาง ชาวบ้านแวะไปแวะมาก็ สิแวะหาอยู่นี่เนาะทุกคน นี่เป็นของรวมโดยทุกคน บ่แม่นของ เขาเจ้าเนาะ นี่เป็นของรวมของชาวบ้านเด้อ เด้อทุกคนเส้นทางเด้อนี่ก่อนเส้นทาง เส้นทางเด้อนี่ โห โอเคทุกคนตอนนี้เราก็มาฮออยู่ที่สวนยางเนาะ นี่เป็นสวนยางของคนจีนเด้อทุกคน แต่ก็สวนยางของเฮาเนาะแต่ว่าเฮาขายคนจีนไปแล้วเนาะ แต่ว่าตอนนี้ก็เฮากับ ปานยางทุกคนแบ่งคนละครึ่งเนาะ แบ่งกับ คนจีนเนาะ ก็ ประมาณ ห้าร้อยหรือบ่ห้าร้อยหกร้อยประมาณนี้ทุกคนเด้อทุกคน นี่ เมื่อคืนฝนตกแท้เนาะ เออ มาปายยากับน้องสาวเด้อทุกคน นี่กระท่อมของเฮาเนาะ นี่ นี่เป็นกระท่อมน้อยของเฮาเด้อ นี่ทุกคน น้องสาวเด้อ กำลังปาดยางอยู่ การวิธีการปาดยางของคนลาวก็ประมาณนี้เด้อทุกคน โอ้ นี่ หลังจากที่เฮาปั่นแล้วก็ น้ำยางย้อยลงมาเนาะนี่เด้อทุกคนชีวิตบ้านนอกบ้านนาก็ประมาณนี้เด้อ เฮาชีวิตเฮาก็มันเรื่องเกิดบ่ได้ทุกคน เฮาก็แบบบ่ได้หรูหรา เฮ็ดหยังดอกทุกคน มีแต่ ที่กับดีเท่านั้น ชีวิตเฮาน่ะ นี่ พอดีมื้อนี้แม่ เอ้ยก็เป็นหวัดทุกคน เป็นหวัดเป็นไข้แด่ ก็บ่ได้มาป่าเนาะ พาน้องสาวมาป่าเด้อ ไกลๆปานแล้วทุกคน แน่นี่คือ ยานที่เฮาใส่น้ำกรด คนไว้เนาะทุกคน ก็เอามาเป็น แบบนี้ทุกคน มีซ้ำก่อนเด้อ นี่ กับ คือ ถ้าเฮาใส่น้ำกรดหลายก็ น้ำยามันบ่นานทุกคน มันเบาทุกคนถ้าใส่น้ำกรดหลายมันใหญ่แต่ว่ามันเบาทุกคน ถ้าแบบใส่พอดีพอได้เนาะ กับนัดหน่อยนึงเนาะ นี่โอ้โห นี่ใส่น้ำกรดหลายโพดนี่ นี่มีซ้ำก่อนเด้อ โอ้โหโอ้โห หลบไปเลยทุกคน นี่ มันเลือดนี่เนาะเนาะ นี่ทุกคน ก็สิมีประมาณนี้เนาะทุกคน เดี๋ยวเฮา ปาดยานแล้วก็สิไปกินข้าวเนาะโอเคเจอกันตอนกินข้าวเด้อทุกคนนี่มันดำ มันดำหมดเลยทุกคน เพราะว่าเฮา มัน มันดืดยานเด้อทุกคนเวลาปาดนี่ตอนใด ดืดยานอ่อน โอเคเดี๋ยวเจอกันตอนกินข้าวเด้อทุกคนตอนแตงกีเนาะ ตอนนี้เฮา ล้างจานที่เฮาปานยานแล้วก็ มาแต่กินเนาะทุกคน นี่ เฮาจะแกนข้าวปุ้นเด้อข้าวปุ้นจีนเด้อทุกคน นี่เฮาดำไฟแล้วเนาะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็สิมีประมาณนี้เด้อทุกคน แบบใครที่ว่าเข้ามาเบิ่งหรือว่า เข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กดติดตามให้เด้อทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไป ถ้าผู้ใด มาแบบวิถีชีวิตบัดนอนหรือว่าวิถีชีวิต บนดอยของชนเผ่าอาข่ากับ อย่าลืม กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เด้อทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็สิมีประมาณนี้ขอตัวไปก่อนเด้อทุกคน สบายดีเนาะ